เล่นต่อไม่ได้ครับผู้เล่นของสายมิตรยังเก็บจังหวะ2มา นี่ครับจะพลิกเล่นยังไงครับ เข้าติดแทบจะทุกจังหวะกับผู้เล่นของศรีสะเกษ แอดเนอร์ จับยาวไปแล้วครับ ไม่ยังครองบอลได้อยู่ ทางขวาโล่งเลยครับเนี่ยแต่เปิดมาไม่ผ่าน สอนกฤษณะ เจอกับทางเอเบงเกน และบอลก็มาอยู่ที่ดานิโลนะครับ เคลียร์ต่อให้กับเอเบงเกนสามประสานครับแดนหน้าของศรีสะเกษครับผู้เล่นต่างชาติพานิกาซี่เข้าซ้ายแล้วก็ยิงลูกนี้ครับประตูที่3โอ้โหแบ่งกันไปคนละ1ประตูครับ3ผู้เล่นต่างชาติของศรีสะเกษตอนนี้ทิ้งห่างเป็น3-0แล้ว
นาทีที่ 43 ครับ เป็นมาติอัส ปานิกัสซี่ครับทำประตูที่ 11 ให้กับตัวเองในฤดูกาลนี้ครับ นี่ครับสามประสานจริงๆครับเอ็มเบงเกนมาดานิโลจ่ายให้ปานิกัสซี่ครับแต่หนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงลูกนี้ครับ เสียบเสา2ไปเลยครับ โอ้โห คือไม่รู้จะจับใครดีนะครับผู้เล่นของ